ครูวีทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เองมา 3 ปีแล้ว การทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เองถูกกว่าไปซื้อจากร้านค้าทั่วไป ลงทุน 300 บาท ทำได้ 20 ลิตร ตกอยู่ที่ลิตรละ 15 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ซื้อจากร้านค้าทั่วไป จะตกที่ลิตรละ 80 ถึง 100 กว่าบาท เราสามารถทำน้ำยาปรับผ้านุ่มให้เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ซื้อจากร้านค้าทั่วไป หรือจะทำให้ดีกว่าก็ยังได้ เช่น ต้องการความหอมมากๆ ติดทนนานๆ ก็ทำได้ หรือจะเอาความหอมน้อยๆ แต่ติดทนนานๆ ก็ทำได้เหมือนกัน ต้องการกลิ่นหอมอะไร ชอบกลิ่นหอมอะไร ก็ซื้อกลิ่นที่เราชอบมาใส่ เราสามารถทำได้หมด เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มที่ซื้อจากร้านค้าทั่วไป นอกจากการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มใช้เอง ครูวีก็ทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า สบู่อาบน้ำ แชมพูสระผมใช้เอง ครูวีแนะนำน้ำยาปรับผ้านุ่ม สบู่อาบน้ำ แชมพูสระผม น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า คุณภาพดีแต่ราคาถูกกว่าร้านค้าทั่วไป เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถพิมพ์ที่ช่องแสดงความคิดเห็นสนใจมาได้เลย